วันนี้เราจะมาอ่าเพาะน้ำเขียวโดยไม่ใช้อามิกันครับผมมาดูส่วนผสมกันครับ อ่า นี่นะเพื่อนๆคือหัวเชื้อน้ำเขียวของผมนะครับ ผมทำเองนะครับ เราจะไปใส่กล่องโฟมกันนะครับผม ประมาณนี้ครับผม ตัวนี้ยังไม่มีอะไรน้ำนะครับ ตัวนี้ผมทำขึ้นเองครับผม ไม่รู้ว่าจะบูมหรือไม่บูมนะครับ โอเคครับผม ไปทดลองกันเลยครับผมไปครับผมอ่า นี่คือการทดลองนะครับผม อ่า นี่คือน้ำเขียวนะครับผม ดูครับ ตากล้องเดินเข้ามาครับผม นี่คือน้ำเปล่าครับผม ไม่ใช้อามินะครับผม อ่า ผมจะทดลองประมาณสามวันนะครับผม น้ำเปล่าเทลงไปนี่คือหัวเชื้อน้ำเขียวนะครับผม แต่ไม่มีอามินะครับผม อ่า ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ น้ำลงเรียบร้อยนะครับ อ่า อันนี้คือไรแดงนะครับเพื่อนๆ ซึ่งผมมีนะครับ แต่ตัวนี้ไม่ใช้อามินะครับผม เทไรแดงลงไปนะครับผม อ่า คนวันละสามสี่ครั้งนะครับเพื่อนๆ เพื่อให้น้ำเขียวไม่ตกตะกอนนะครับผม นี่ครับประมาณนี้เดินเข้ามาครับ อ่า ครับผมประมาณนี้เห็นไหมครับ ครับผม แล้วอ่า น้ำจะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ไม่เขียวนะครับผมเดี๋ยวสามวันจะมาอัปเดตให้ดูนะครับผมว่าไรแดงจะบูมไหมนะครับผมหรือยังไงนะครับ ตัวนี้ไม่ใส่อามินะครับผม สำหรับคนที่ไม่มีอามินะครับผม เดี๋ยวสามวันจะมาให้ดูนะครับผม อ่ะผิดครับ